え、キモ。
で、来い早く。こうへんな。
え、それはヤリラフィーやわ。
คุณผู้ชมคะคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปไวรัลที่ยอดชมสูงมากๆค่ะ ยี่สิบ ล้านครั้งเลยนะคะ เพราะว่าหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาแบบยังไงคุณผู้ชมไปร้านอาหารแล้วเลียขวดแบบซอสโชยุแก้วน้ำเลียเสร็จปุ๊บกลับไปวางที่เดิมค่ะ แล้วไม่พอดูดนิ้วตัวเองนะ เอานิ้วไปป้ายซูชิที่สายพานอีกด้วยค่ะสำหรับซูชิสายพานนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะที่กำลังได้รับความสนใจจากลูกค้าชาวไทยนะคะห้างใหญ่ๆหลายห้างค่ะมีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบสายพานแบบนี้อยู่ ก็คือเหมือนว่าจำลองบรรยากาศการบริการเสมือนกับประเทศต้นฉบับนะคะแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากลูกค้าด้วยค่ะแน่นอนว่าต้นกำเนิดของสายพานเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะแต่ล่าสุดนะคะเหตุนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วกลายเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ค่ะพร้อมกับมีกระแสตีกลับอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าคลิปดังกล่าวหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปค่ะไม่เพียงแค่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะฝั่งไทยอย่างเราเนี่ยเห็นปุ๊บก็เกิดการแบบวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เหมือนกันค่ะที่เรียกได้ว่าพฤติกรรมของลูกค้ารายนี้ไม่เหมาะสมจริงๆนะคะทางด้านของผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะเขาออกมาเปิดเผยเป็นคลิปวิดีโอความยาวอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบแปด วินาทีค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่เอ่อน่าจะอัปโหลดมาจาก Story ไอ จี ของชายญี่ปุ่นรายหนึ่งมีผู้เข้าชมคลิปดังกล่าวสูงถึง ยี่สิบจุดสาม ล้านครั้งนะคะรวมถึงยอด Engage เนี่ยของ Twitter ดังกล่าวสูงถึง ห้าสิบหกจุดห้า ล้านครั้งไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
え、キモ。
で、来い早く。こうへんな。
え、それはヤリラフィーやわ。
動画撮っとるまだ。
うん。やば、お前、マジで。
あ、来た来た。
やば。
เนี่ยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นภายในร้านอาหารก็คือเป็นซูชิสายพานลูกค้ารายนี้ค่ะมีลักษณะเหมือนลุกลี้ลุกลนค่ะมองซ้ายมองขวาลึกลักลึกลักตลอดเวลาแล้วหยิบขวดโชยุขึ้นมาค่ะเปิดฝาปุ๊บเลียแล้วก็วางไว้ที่เดิมไม่พอค่ะแก้วน้ำเนี่ยปกติแก้วน้ำเขาวางไว้ข้างบนใช่ไหมสำหรับที่ลูกค้าคนอื่นมานั่งก็หยิบดื่มได้เลียค่ะหยิบมาเลียแล้วก็วางไว้ที่เดิมอีกหยิบแบบเนี้ยสองสามรอบค่ะเอาวางที่เดิมท้ายคลิปนะคะไม่พอลูกค้ารายดังกล่าวดูดนิ้วตัวเองดูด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 เสร็จปุ๊บนำไปป้ายบนซูชิที่อยู่บนสายพานด้วยซึ่งเวลามันหมุนไปคนอื่นก็จะหยิบไปกินแล้วตัวเองทำแบบเนี้ยแล้วก็วางมันได้เหรอคะทำให้หลายคนดูคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยถึงกับรับพฤติกรรมนี้ไม่ได้จนมันเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ